ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZuvapitSnap อีกครั้งนึงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูว่าในหนึ่งสัปดาห์เราทำอะไรกันบ้างค่ะสำหรับ Vlog Week Week ในเดือนนี้ค่ะ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยเฮ้ยช่วงนี้ชอบร้องเพลงอะตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ร้องเพลงให้พี่ป๊าฟังที่ร้อง แต่เราก็หา
หิวมาก ตั้งแต่โควิดกลายเป็นคนตื่นเช้าไปแล้ว
คือเนี่ยพูดไปแล้วเรื่องเนี้ย ส่วนเนี่ยเพิ่งตื่น
ใช่ปะ
ที่ออกมาเมื่อกี้ตอนเช้าอ่ะ
เออเหมือนมันเป็นร่างไร้วิญญาณ
มีแค่กายหยาบเนี่ยวิญญาณเนี่ยสิงละกลับ
มาละ
สิงสู่ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปตรวจสุขภาพประจำปีครับ คุณหมอนัด
รู้สึกไงบ้างคะ
คอเลสเตอรอลน่าจะลดลงนะ เพราะว่าก็ไม่ได้กินแบบเลอะเทอะเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
เต้ไปตัดหน้าม้ามาทุกคน จะเรียกว่าหน้าม้าก็ไม่ได้ มันคือแบบ มันคือหยุยหยุยอ่ะ มันคือแบบ อีหยังวะหนึ่งที เพราะว่ารู้สึกว่าตรงนี้ผมเริ่มบาง ก็เลยไปหาเรื่อง บอกว่าเต้ยไม่ได้ผมบางแต่รู้สึกว่าเต้ยผมบางทุกคนบางหรือไม่บาง คอมเมนต์บอกเตยหน่อย
ไม่บางอ่ะ แต่หน้าผากกว้างไง
ต้องไปบอกพ่อเตยว่าแบบป้าให้หน้าผากเตยมันทำไมกว้างขนาดนี้ กว้างที่ว่าเครื่องบินจะลงมาจอดได้แล้ว ตอนนี้แบบเช้ามากอะ
เจ็ดโมงสี่สิบห้า
แต่ปกติอะช่วงนี้เตยก็ตื่นประมาณนี้กันอยู่แล้วนะคะ ตื่นแบบเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมง ใครที่ตาม ไอ จี เตยเนี้ยก็เห็นว่าจะเห็นว่าเตยลงรูปเช้ามาก ใช่ค่ะ เตยตื่นเช้า แล้วก็ตื่นจริงๆ ตื่นแล้วตื่นเลย ตื่นแล้วก็คือตื่นมารดน้ำต้นไม้เลย ทำกับข้าวเลยวิ่งเลยนะคะ แล้วก็นอนน้อยลงมีใครเป็นบ้างคะ นี่มันเป็นอาการของคนที่อยู่บ้านนานๆ เพราะว่าล็อกดาวน์หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> น้ำหนักเท่าไหร่คะเช้านี้
หกสิบสอง
เยอะขึ้นไหมหรือน้อยลง
จุดหนึ่งน้อยลงไหมก็เท่าเดิมอ่ะเท่าเดิม
จริงเหรอ ตรวจสุขภาพนะคะ อยากจะแนะนำใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพ ควรตรวจสุขภาพสักหน่อยนะคะ ประจำปี ไม่งั้นก็ผู้หญิงอย่างผู้หญิงเนี่ยก็ทุกๆหกเดือนก็ดีแบบตรวจภายใน ควรตรวจนะคะ ทุกคนเพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ถ้าเป็นอะไรจะได้รีบแก้ไขก่อน ก่อนที่มันจะสายนะ
อืม
เนื่องจากว่ายังต้องรอผลอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เลยมาอยู่ที่รถดีกว่า ขนมหิวมาก
อร่อยอ่ะหิวมาก ตั้งแต่โควิดกลายเป็นคนตื่นเช้าไปแล้ว
คือเนี่ยพูดไปแล้วเรื่องเนี้ย ส่วนเนี่ยเพิ่งตื่น
ใช่ปะ
ที่ออกมาเมื่อกี้ตอนเช้าอ่ะ
เออเหมือนมันเป็นร่างไร้วิญญาณ
มีแค่กายหยาบเนี่ยวิญญาณเนี่ยสิงละ กลับ
มาละ
สิงสู่
ครับ
ต้น beginner นั่นเองนะคะ เราจะมีการฝึกการออกกำลังกายด้วยท่าที่แบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนทำตามได้เองที่บ้านนะคะ cardio แบบเบาๆ low impact แต่ว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ วันละไม่เกิน สามสิบ นาทีเท่านั้นไปค่ะ ไปมา เยี่ยมค่ะ แล้วดึงมา สิบวิสิบวิมา เป็นยังไง ขึ้น full plank เหมือนเดิมนะคะ
เหนื่อยมาก
หัวไหล่ข้อมือตรงกัน กดก้นลง tap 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 เยี่ยมค่ะ
ยังออกไม่เสร็จแต่คือเหนื่อยมากให้ดูเหงื่อ
นิ่งๆไว้นะคะ
หกห้า สี่ ห้า
เก่งมาก ลงมาค่ะ คูลดาวน์ค่ะ
เมื่อกี้ที่เตยออกกำลังกายไปนะคะ เป็นคลิปนี้ของพี่เบเบ้นะคะทุกคน คือเหนื่อยมาก คือเหนื่อยมากนะคะ มันเหมือนจะแบบมันดูไม่ได้ยากมากอะแล้วสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าทำได้ วันรุ่งขึ้นปวดตัวนิดหน่อยไม่มาก คือทนได้ แล้วก็คลิปเนี้ยเขาออกไปพักไป เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเออมันยังมันยังได้อยู่นะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นแล้วรู้สึกว่าอ๋อถ้าเกิดฉันออกแบบหักโหมแล้ววันต่อไปฉันจะไม่ออกแน่ๆเตยแนะนำเป็นคลิปเมื่อกี้นะคะ มาเรามาดูกันว่าเราใช้ไปทั้งหมดกี่แคล เหนื่อยมาก โอเค คลิปเมื่อกี้เราใช้ไปทั้งหมดนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแคลนะคะ คือเหนื่อยแบบ เหนื่อยอ่ะหน่อยอ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ข้าวผัดไส้กรอกของพี่ปั๊บ แล้วก็ข้าวผัดน้ำพริกของเตยนะ แยกกันเพราะวันนี้เตยไม่กินเนื้อสัตว์ลืมอะไรรู้ปะลืมเอาต้นหอมมาใส่ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไว้ข้างหน้าแล้วกันนะน้อง ชิมค่ะ เป็นเมนูมีเท่าไหร่กินเท่านั้นค่ะ ดูตู้เย็นจืดไปปั๊บเลยกลัวเค็ม
ดีแล้วสองสามวันนี้กินอะไรที่แบบ รสจัดตลอดเลย ขอบคุณมากครับ
ครับ
เข้มข้นนะ ความเค็มเราได้จากไส้กรอกอยู่แล้วไง
อืม
มันก็เลยเข้ากัน
เดี๋ยววันนี้พี่ปั๊บออกไปทำงาน
บ้านไทยมิวสิกวิดีโอ
เออ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ติดตามด้วยนะครับมิวสิกสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สามในการอัด vlog วันนี้กิจกรรมค่อนข้าง เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้แล้วก็ทำอาหารนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามีเรียนด้วย เรียนภาษาจีนนะคะ โอเค ลุย อันนี้อร่อยมากรสนี้อร่อยมากทุกคน มันเป็นแบบบะหมี่งา เอ้ย บะหมี่ไข่แบบน้ำซุปเข้มข้นเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นงานะ ส่วนอันนี้ก็จะอร่อยมากมากมาก จิน อุ้ยอุดมจินราเมงนะคะ อันนี้อร่อยมาก คิดอยู่ว่าตอนเช้าเราควรกิน อะไรดีอ่ะ แล้วก็ เรื่องความสดชื่นหน่อยตอนเช้า บ้านไหนสายกินเผ็ดนะคะ ชอบรสจัดแนะนำอันนี้นะ มันจะมีสีน้ำเงินด้วยแล้วก็สีแดงด้วย สีน้ำเงินมันจะแบบเผ็ดน้อยกว่าอันนี้นิดนึง มั้งไม่เคยกินนะคะ ส่วนอันนี้ก็ จะเผ็ดมากหน่อย เมนูวันนี้ของเรานะคะ ก็จะมีแซลมอนนะคะ ซื้อจากตลาดแล้วก็ ซื้อจากเอ่อฟรีซเอาไว้นะคะ เวลาใช้ก็จะหยิบง่ายๆเลย แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วย เนื่องจากช่วงนี้ก็ยังไม่อยากออกไป ซูเปอร์บ่อยๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูแรกนะคะตาดาแล้วแต่ก็จะราดซอสที่เป็นแบบซอสเทอริยากิลงไปเลยนะคะ ง่ายมาก ซื้อจากร้านแบบ อันนี้เต้ซื้อจากซูเปอร์ฟูจินะคะ เนี่ยเขาก็แบบทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างเลย แล้วก็เอางามาตกแต่ง ไปที่ราเมงกันต่อเลย น้ำเดือดพอดีเลยครับ หก ผักเผือกของเขาก็คือ ใส่ไปให้เบิร์ด
So I feel you're some kind of wonderful, some kind of magical woman. My love's for real. I need to show you right now. Take a look at me now. I can't explain for the life of me what you did to me when I met you last summer. You set me free, you believed in me. Now you're here with me, and we're walking on cloud nine. I'm wide awake, and the step that I take is to celebrate. But my heart
อร่อย อร่อย อีกแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวจะเรียนภาษาจีนแล้ว แต่เนื่องจากวันนี้เตยกับพี่ปาไม่ไปทำฟันนะคะ แล้วคุณหมอเขาอยากได้ผลตรวจ เอ ที เค หรือตรวจโควิดแบบตรวจที่บ้านนะคะ เราก็จะมาตรวจโควิดให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งของที่เตยใช้ก็จะเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะคะ อุปกรณ์ใครที่ยังไม่เคยตรวจก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างได้นะคะ นี่คือเตยล้างมือไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ล้างแบบฟอกสบู่แบบล้าง ยี่สิบวิขึ้นไป เขาก็จะมีเป็น เป็นหัวจุกแบบนี้เอาไว้ปิดจุก เอ่อ ตัวหลอดที่เราใส่ตัว test นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์เอาไว้แปะบนแผ่นที่เรา test แล้วก็นี่เป็นน้ำยา test นะคะ อะไรวะเนี่ย นี่ ถาดสำหรับ ใส่ตัวอย่าง แล้วเราก็จะเปิด วางจิ้มเข้าไปในนี้ ตึ้ง ฉีกซองฉีกซองทุกอย่างรอเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ วิธีการแยงนะคะ มันจะมีขีดตรงนี้นะคะ คือก็แยงมาถึงนี่เลยนะทุกคน โอเค นี่นะคะ เริ่ม <sighs> มีน้ำตาถือว่าถูกต้องนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหลอดอันนี้นะ อุ๊ย น้ำตาไหลอะ คือมันต้องลึกจริงๆนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบไม่ได้แบบตัวอย่างที่มันดีพอนะคะ อ่ะ แล้วก็บีบๆหน่อย บีบๆอย่างนี้ ให้ตัวอย่างมันไปผสมกับน้ำยานะคะต้องบอกก่อนว่าเตยตรวจบ่อยมาก ยิ่งช่วงก่อนที่แบบ ถ้าเกิดใครทราบนะคะ ว่าเตยมีไปกักตัวมาด้วยรอบหนึ่ง ตอนนั้นก็คือตรวจบ่อยมากอะก่อนที่แบบจะมี เอ ที เค ขายแบบอย่างถูกต้อง ตรวจจนหูโควิดอะไม่เป็น เยื่อโพรงจมูกคือตัวนี้คือจะพัง เสร็จแล้วก็เอานี้ เก็บเข้าที่เดิมนะคะ อย่าให้โดนนิ้วโดนอะไรเด้อ แล้วก็เอาฝาจุกที่บอกไว้ตอนแรกอันเดิมชุบ จุ้ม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  แล้วก็หยดลงไปในแผ่นอันนี้เลยสามหยด โอเค มันคงมากพอแล้วแหละ เวลาทิ้งนะคะ ก็ต้องทิ้งแบบปิดปากถุงให้ดี หรือว่าเขียนหน้าถุงหน่อยก็ได้นะว่าขยะอันตราย ที่เหลือก็รอผลค่ะ รอ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แค่ขึ้น C ตัวเดียวพอนะ ถ้าเกิดเป็นแบบ ขึ้นขีดที่ C กับ T เมื่อไหร่ก็คือโอเค ถ่ายรูปหรือว่าเก็บใส่ถุงซิปล็อกแล้วไปหาหมอได้เลยนะคะทุกคน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียนหนังสือกับ เราซื้อ
你好大家好
เออเราซื้อเราซื้อ你好你好再见
เรียนสองชั่วโมงอะไรเอ่ยเมาส์หนึ่งชั่วโมง
<laughs> เราซื้อนี่คือเราซื้อจะไปไหนก่อนทำไมเราซื้อแบบแบ็คกราวด์เหมือนอยู่แบบ
我哦，我要去美国啊，
美国去哪
去纽约ข้างหลังนะคะนิวเย
儿？纽约是什么？
นิว
นิว
ยอร์ก
เออเนี่ยแหละก็เนี่ยแหละบรรยากาศการเรียนก็คือรู้เลยว่าเมา เมาจริง
แค่เปิดตัวยังสนุกขนาดนี้เลย
เอออ้าว
เราพี่เตยเดี๋ยวระหว่างเรียนเครียดๆก็มี
ใคร เออ
ไม่มี
<laughs> ไม่ไม่มีเมาตลอด
ไม่เมา
โอเค ไปเรียนก่อน เดี๋ยว เจอกัน วาร์ปกลับมาที่ห้องแล้วค่ะทุกคน คือโชคดีมาก คือก้าวขาเข้าห้องปุ๊บ ฝนตกหนักมากได้ยินเสียงฟ้าไหม แล้ววันนี้นะคะ หลังจากที่ไปทำฟันมา ก็เตยก็ไปซื้อของมาเติมตู้เย็นนะคะ เนื่องจากว่าไข่หมดนะคะ นมหมด แล้วก็อยากทานผลไม้ แล้วก็ผักมากๆเลยนะคะ เนื่องจากช่วงก่อนก็ไม่ได้ออกไปไหนอะ แล้วคือซื้อน้อยๆมันก็รู้สึกว่ามันแพงอะ แอบให้ดู ความรกของตู้เย็น <laughs> นี่ไข่ก็คือ นี่วัตถุดิบหลัก <laughs> ในการทำอาหารนะคะ แล้วนี่ก็มีขนมปังจากพี่อ้นนะคะ พี่อ้นแฟนพี่การมือกลองโปเตโต้นะคะ ขนมปังอร่อยมาก แต่พี่อ้นบอกว่าอย่าเพิ่งถ่าย เขาทำไม่ทันสงสารลูก เพราะว่าลูกอยากเล่นเวลาแบบแม่ทำอาหารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่บอกว่าขาย ให้ดูชื่อร้านยังไม่บอกว่าขายนะคะ แล้วก็ยังไม่บอกว่าอร่อยมากทุกอัน และนี่ก็ คิมซี กับเจ้าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะณตอนนี้ฝากอุดหนุนด้วยนะ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ ต่างๆใดๆ นี่ก็ผักเผือก I love spam มาก แล้วก็นี่นะคะ นม นี่ก็กาแฟอีกแล้ว บ้านนี้ติดกาแฟนะคะ แล้วก็นี่เลยไข่ก็คือซื้อมาทีเป็นแผงแล้วก็แบ่งนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ข้างใต้โซฟา แล้วก็มีกล้วยมีมะม่วงอันนี้ซื้อแบบปอกเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า กลัวเดี๋ยวมันเข้ามือนะ ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ดิฉันทำการล้างแปรง แต่งหน้าด้วยค่ะทุกคน คือหมกเอาไว้นาน เพราะพรุ่งนี้จะต้องแต่งหน้านะคะ ก็เลยเอาแปรงออกมาล้าง ซึ่งไม่ดีเลยขี้เกียจมากๆ ผ้านี้น่ารักมาก เป็นผ้ามูมิน ตัวนี้พี่ป๊าบอกว่าเหมือนเตย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ใครจำได้ก็เม้นบอกเตยทีนะคะ
หน้าโกรธตลอดไง
<laughs> พี่ป๊าบอกเตยโกรธตลอด แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลย I love มาก ตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึก fresh แล้วก็ช่วย recheck ว่าฉันยังไม่เป็นนะจ๊ะโควิดอ่ะ ยังได้กินอยู่ อืม กลิ่นอันนี้ก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำอะไรต่อ คิดว่ามันคงไม่ได้ทำอะไรแล้วมั้ง ถ้าจะทำก็คือทำการบ้านที่เราซื้อให้วันนี้ ก็คือการบ้านภาษาจีน แล้วก็คือวันนี้เราซื้อให้การบ้านแบบ เยอะมาก
ถูกแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะสำหรับ vlog ครึ่ง week แล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว คือใจจริงเนี่ยอยากจะถ่ายตอนที่กำลังแต่งหน้าอยู่ แต่ก็คือเมานานเมาเพลินนะคะ อยู่กับเพื่อนๆ นี่แน่พี่ฟิล์มนะคะ แล้วก็คุณไมค์นะคะ แล้วก็
คุณพอล
คุณพอล
ดื่มกาแฟ
และกาแฟของเขาอ๋อ
พี่ปาชงให้
อ๋อ นี่บาริสต้านั่งอยู่ตรงนั้น แค่นี้แหละค่ะ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการแต่งหน้าสวยนะคะหลังจากที่ทุกวันก็คือหน้าสดไปทำงานกัน ได้เจอกันแล้ว
สองเดือนมั้ง
โอ้ยบ้าน่ะเราหยุดนาน
เอาอันนี้ออก
งานหยุดงานไปกันนานขนาดนี้เลยเหรอ เติมปากก่อน กำลังจะถ่ายแล้วค่ะทุกคน ทำงานก่อนนะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วอะ วันที่ห้าในการทำ Vlog Week เฮ้ยทุกคนมันเดินทางเกินครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน อาจจะเป็น Vlog Week ก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ Vlog ครึ่ง week แล้ว ซึ่งวันนี้อยู่กับเฮียพงษ์
ว่า
เขาอยู่กับป๊านะคะพาป๊ามากินซูชิ ซึ่งจริงๆอะป๊าไม่ได้อยากกินซูชิป๊าอยากกินต๊อกโบกี นางอาจจะสายเกาหลี อยากกินต๊อกโบกีชอบกินรามยอน อันนี้ก็อีกพ่ออีกคนนึงค่ะ แล้วจริงๆก็มีแม่กับพี่ชายด้วยนะคะ
พ่อทูนไง
โอเค นี่ยืนรอคิวอยู่มาตั้งแต่เช้านะคะ มาถึงนี่ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
คิวใกล้เท่าคิวเท่าไหร่เตยเขาเรียกแล้ว
ของเราคิวสามสิบเอ็ดตอนนี้คิวที่ยี่สิบเก้าแล้วไปมาวันธรรมดานะคะทุกคนก็ก็มาถึง
อ๋อ
late ๆนิดนึงก็ยังยังโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง อืมกินเลย เอ๊มาอีกจานหนึ่งแล้ว สั่งแบบรู้แหละว่าหิว อือหือ ชอบจริงๆ acting อือหือ อือหือ แม่สาธิตการชงชาเขียวหน่อย
ชงชาเขียวนะคะ เทชาเขียวก่อน ตามใจชอบเยอะน้อย แล้วแต่ชอบ
อันนี้คือชาเขียวเตยแต่ตามใจแม่ เสร็จแล้วก็ค่อยเปิด
เปิดน้ำร้อน
นี่ อันนี้คือทำตามวิธีที่ถูกต้องนะคะทุกคน เพราะว่าต้องใส่นะ ต้องใส่ชาเขียวก่อนนะ จริงๆแล้ว แต่ก็อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ขอบคุณค่ะ ชื่นใจ กิน อืม เนี่ยเห็นไหม พอใช้อันนี้แล้วรสมันแบบ มันสะใจแล้วก็มีดั้ม มันจะได้ดูคลิป เอ่อ ที่เตยไปซื้อต้นไม้มาแล้ว อยากจะบอกว่าพัฒนาการของเขาก็คือรวดเร็วมากนะคะ อ่ะให้ดูต้นต้นนี้ ชู ยาวถึงพื้นแล้วอ่ะทุกคน แล้วก็นี่ก็คือพลูด่างที่เตยเอามาเปลี่ยนกระถางนะคะ เดี๋ยวเตยต้องใส่ดินเพิ่มแล้ว แต่นี่คือนางก็เลื้อยไปที่ ระเบียงแล้ว ส่วนคุณคนนี้ พอย้ายต้นมาตรงข้างนอกนะคะ เขาก็แบบกางออกอ่ะ ก็ดีนะคะ ส่วนรากแก้วก็คือน้องเหมือนเดิม ฉันเหมือนเดิมจ้าทุกคน กะเพราแดง เดี๋ยวกะเพราแดงต้องใส่ ดินเพิ่ม เพราะว่านางอะลอยขึ้นมาแล้วแบบโตช้ากว่าใครเพื่อนเลยนะคะ ส่วนนี้สะระแหน่ทุกคนจากวันนั้นที่เป็นกอจิ๋วๆวันนี้คือ น้องก็แบบ โตแล้วนะคะ หนูสวยแล้วนะคะ หนูโตแล้วนะคะ เอาหนูไปใช้งานทีเนี่ย ดูสิทุกคนวายวิน ส่วนกุหลาบนั้น <laughs> อนาถแท้ อ่ะ เริ่มค่ะ เริ่มค่ะ แล้วก็ต้องโทรศัพท์แล้วก็ต้องเริ่มด้วยค่ะ เออ ดูคลิปบนไป อยากซื้ออันเนี้ย Insta สาม มันเป็นยังไงอะมีใครซื้อมาแล้วบ้าง เล่าให้เตยฟังหน่อยได้นะคะ คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย ว่า ควรไม่ควร ทำอาหารกันค่ะทุกคน วันนี้ที่จะกินก็มีสแปม วันนี้กินสแปมชัวร์แล้ว แล้วก็มีไข่นะคะ แล้วก็มีสลัด ที่เพิ่งล้างไปเมื่อกี้ขนมปัง ขนมปัง ขนมปังพี่อ้น คือขนมปังชีสนะคะ อร่อยมาก ของพี่เจษนะคะ เริ่มหอมแล้ว คิดว่าน้องไข่น่าจะเริ่มแหละ เริ่มได้นะคะ อันนี้คือไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะทุกคน รออยู่ สวยงาม อืม น่าทานฝุดๆ อ่า ชื่นใจค่ะ กินแล้วนะ มื้อนี้ครบห้าหมู่นะว่าไม่ได้
อืม ชอบตรงกินแล้วแบบ ดูกล้องไปด้วยอ่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
Good morning ค่ะ วันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้ว น่าจะใช่นะ วันที่เจ็ด สำหรับการทำ vlog ตอนแรกจะครึ่ง week ตอนนี้เป็น vlog week แล้วค่ะ ทุกคน อ่ะ เนื่องจากว่าหลายๆวันที่ผ่านมาเตยก็มีออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะคะ แล้ววันนี้เตยจะไปทำสีผมค่ะทุกคน ก็เพื่อความสบายใจของ อ่า พี่เจ้าของร้านนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเตยเอง เตยก็จะทำการ ตรวจโควิดอีกแล้วค่ะ ตามสไตล์นะคะ แต่วันนี้ก็คือจะไปทำสีผมค่ะ เป็นการทำสีผมในรอบ
ห้าเดือน
ห้า เออ ห้า สี่ห้าเดือนแล้วอะทุกคน คือจนแบบจนตอนแรกมันน่าเกลียด จนตอนนี้รู้สึกว่าเออมันก็สวยดีเหมือนกันนะ มันก็มีความแบบ <laughs> layer อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนแรกมันน่าเกลียดอะ โอเคเหมือนเดิม โอเค หลังจากนั้นก็ เรียบร้อย รอ ถึงร้านเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ร้านเดิมเพิ่มเติมคือกว้างขวางมากดู
มากกว่า
เขาทุบห้องนอนเขาเพื่อทำร้าน ต่อเติมเลย พี่เตยดอกคนเดิมค่ะ วันนี้จะทำผมสีอะไรให้เตยคะ
ไม่บอกหรอกค่ะรอดูนะ
อุ้ยเขาเซอร์ไพรส์อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนแสกด้วยหนึ่ง อันนี้เรียกว่าสีอะไรคะพี่เปโร
สีน้องเตยเหมือนเดิมอะค่ะ <laughs> อ๋อแต่ว่ามันเป็นน้องเตยแบบใหม่นะคะ
เอ่อ
น้องเตยใหม่
ใหม่
น้องเตยใหม่สองพันยี่สิบเอ็ด to สองพันยี่สิบสอง ดูด้วยว่าไม่ได้แบบว่าเทาแบบไม่ได้เทาปกตินะคะ
โอ้ย ดูด้วย เดี๋ยวรอดูนะคะรอตามใน
อ่า
ไอจี ว่าเฟดเราจะเป็นยังไง
ใช่ วิ
อืมวาร์ปครับมาอยู่ให้บ้านแล้วนะครับ ได้กลับบ้านทักที แล้วก็ กินผักกรอบอยู่ซึ่งแบบชอบอร่อยอ่ะ ชอบ ชอบอยู่ดี แล้วก็ไปเจอสมบัติล้ำค่าอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือกล้องถ่ายวิดีโอทุกคน แม่อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะแม่
ยี่สิบปีแล้วมั้ง
เฮ้ยยี่สิบปีถึงเหรอสิบปีปะ
สิบได้ไหม
ก็เป็นสิบนะ ก็เป็นสิบปีแล้วอะทุกคน ซึ่งแบบเมื่อกี้เตยอะลองใช้อยู่ก็ยังโอเคอยู่เลยเนี่ยค่ะ คือมีความตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกว่า อ๋อจริงๆฉันชอบถ่ายวิดีโอถ่ายรูป ถ่ายอะไรมาตั้งแต่เด็กแล้วหรออะไรเงี้ย เนี่ยมันแบบสามารถกลับเป็นเซลฟี่ได้ด้วย แต่คืออย่างว่านะคะ คุณภาพไฟล์มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ด้วยความที่แบบเป็นวิดีโอแบบสมัยแบบสิบปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ตื่นเต้นอยู่ดี เดี๋ยวเตยลองถ่ายแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวคงใช้ใน vlog ในช่องนี้นะคะ พูดไปเรื่อยเลย อุ้ยไฮเทคนะ คือยังไม่ได้ปิด ยังไม่ได้กดปิดกล้องเลย พอปิดฝาลงมาก็คือเขาก็ปิด ปิดเครื่องไปให้เลยอะ ตื่นเต้น ใครอยากเห็นเตย ใช้กล้องตัวนี้ถ่าย vlog บ้างคะ คอมเมนต์มานะ เกินสิบคอมเมนต์จะทำ อ่า ขอจบ vlog week คลิปนี้ เพียงเท่านี้ละกันนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม ถ้าใครอยากเห็น คอมเมนต์มา สิบคอมเมนต์ทำเลย